เอ้ย เอเอเอ แกว่างปะเนี่ย วันนี้มีเรื่องจะปรึกษาหน่อย โอ้ยว่างจ้า ว่ามาเลยเพื่อนรัก แกเสียงตื่นเต้นเชียวละ มีอะไรอะไรอะไร
คืออย่างนี้ แกก็รู้ว่าฉันทำงานโรงงานในนิคม สามศูนย์สี่ มาเกือบ แปด ปีแล้วเนาะ ตอนนี้เริ่มคิดอยากมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วว่า แบบจริงจังเลยอะ
ว้าวว้าวตื่นเต้นแทนเลยแก บ้านในฝันมาแล้วว้าว แล้วแกมองโซนไหนไว้อะอย่าบอกนะว่าในเมืองนะ รถติดตายเลย
มิเอาแก ฉันเล็งโซนระเบาะไผ่ไว้เนี่ย คือคนไม่เยอะเท่าไหร่ ชุมชนไม่หนาแน่น มลพิษก็น้อยกว่าแถวในนิคมอีก อากาศก็ดีดี เหมาะกับลูกฉันมาก ตอนนี้เขาสามขวบแล้ว
เออเออโซนนั้นดีจริง ฉันก็อยู่ไม่ไกลนะ เดินทางเข้าโรงงานแป๊บเดียวเอง และแกอยากได้บ้านแบบไหนล่ะ
ก็ขออย่างน้อยสองห้องนอนนะแก จะได้มีห้องให้ลูกแยกเป็นสัดส่วน แล้วก็อยากมีพื้นที่รอบๆบ้านนิดนึงอ่ะ จะตั้งโต๊ะขายข้าวเหนียวหมูทอดเสาร์อาทิตย์ ตลาดระเบาะไผ่มันคึกดี
เออเออดีมากแก ทำเลค้าขายได้ด้วย เก่งๆ
แล้วก็ฉันอยากได้บ้านที่ต่อเติมหลังบ้านได้เลย จะเอาไว้เก็บของนั่นนี่ ของขายของลูกของสามีบ้างอะไรบ้าง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้แกต้องนี่เลย Q Smart Home ที่ระเบาะไผ่นี่แหละ คือบ้านมันสวยมาก สไตล์อังกฤษ โทนขาวอบอุ่นหรูหราสุดๆ หูย ฟังชื่อก็หรูแล้วอะยังไงยังไง เล่ามาเล่ามา บ้านเดี่ยวจ้า สองห้องนอน สองห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย เก้าสิบ ตารางเมตรนะ มีที่จอดรถสองคัน แถมเหลือพื้นที่เสริมจอดรถเพิ่มได้อีกนะเธอ จริงดิ แล้วต่อเติมได้ไหมอ่ะ ได้ดิ หลังบ้านลึกตั้ง หก เมตรอะต่อเติมห้องเก็บของ ห้องครัวหรืออะไรก็ทำได้เลย ฝ้าก็สูง สามจุดเจ็ด เมตรนะ อยู่แล้วไม่อึดอัดเลย โล่งสบายมาก
ว้าว แม่เจ้า แล้วมันอยู่ตรงไหนอะใกล้ตลาดปะ
ไกลสุดๆ ตลาดระเบาะไผ่แค่ สี่ร้อย เมตร เซเว่นมินิโลตัส โรงพัก สถานีอนามัยก็มี จากบ้านไปนิคมโรจนะ ห้า โล นิคม สามศูนย์สี่ ก็แค่ หก โลเอง เดินทางสะดวกเวอร์ เข้าออกได้หลายทางเลย ฟังแล้วใจบางมากมะ บ้านฝันฉันเลยอะแก แล้วราคาเท่าไหร่เนี่ย อย่าบอกนะว่าเกินเอื้อม พิเศษสุดๆจ้า สองจุดสองเก้า ล้าน ตอนนี้มีโปรด้วยนะ ถ้าจองภายในอาทิตย์นี้ ลดทันที หนึ่งแสน บาทเลยแก แม่เจ้า ถูกกว่าที่คิดเยอะเลย ยังไม่หมด ฟรีโอน ฟรีจดจำนอง ฟรีติดตั้งมิเตอร์น้ำไฟ แถมเคาน์เตอร์ครัว แถมแอร์หนึ่งเครื่องพร้อมติดตั้งด้วยนะเธอ โอ้ย จะร้องไห้แก ฉันจะเอา ฮ่าฮ่าฮ่าใจเย็นนะ เหลือหลังสุดท้ายแล้วนะแก สนใจจริงโทรเลย ศูนย์หกห้า เก้าสามเก้า สามห้าสองแปด หรือ ศูนย์เก้าหก สามห้าเจ็ด สามแปดแปดสอง จะได้ไม่พลาดนะเพื่อน โทรจ้า ไม่รอแล้ว Q Smart Home ฉันกำลังไปหาแกแน่นอน
ขอบคุณค่ะ คุณลูกค้าที่รับชม